เมสซี่พร้อมสั่งลาบอลโลกกับภารกิจส่งท้ายต้องแชมป์เท่านั้น พร้อมรับรู้ทุกแรงเชียร์ซาบซึ้งทุกแรงใจลีโอเนลเมสซี่ซูเปอร์สตาร์ของทัพฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินารู้สึกปลาบปลื้มใจจนบอกไม่ถูก ภายหลังจากที่ได้รับเสียงเชียร์แรงใจจากทั้งแฟนบอลนักเตะด้วยกัน รวมไปถึงบรรดากูรูนักวิจารณ์ทั่วทั้งโลก ซึ่งทุกคนต่างก็ลุ้นเอาใจช่วยพลพรรคลาอัลบิเซเลสเต้ของตน ให้คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่จะเป็น world cup ครั้งสุดท้ายของตนเองให้สำเร็จ เพราะทุกคนต่างก็วาดฝันอยากเห็นตนเองได้เป็นแชมป์บอลโลกทิ้งทวนก่อนอำลาทีมชาติ ยอดนักเตะแข้งทองดีกรีเจ้าของรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของบัลลงดอร์เจ็ดสมัย ได้โอกาสลุยศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วถึงสี่สมัย แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในแบบที่เสือเตี้ยดิเอโกมาราโดน่าเคยทำเอาไว้ได้สักที และกับ world cup ครั้งนี้ที่ประเทศ qatar ถือได้ว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราทุกคนจะได้เห็นคิงเลโอเนล ได้วาดลวดลายโชว์เพลงแข้งในมหากรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งโลกลูกหนัง จึงทำให้หลายฝ่ายที่แม้ไม่ใช่คนอาร์เจนไตน์ ก็ยังอยากให้เจ้าตัวได้ชูถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกส่งท้ายให้ได้สักครั้ง ดาวดังกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาวัย สามสิบห้า ปี ได้ออกมาตอบรับแรงเชียร์จากทั่วทุกสารทิศว่า มันวิเศษที่สุดไปเลยนะ ผมรู้ดีว่าหลายต่อหลายคนไม่ใช่คนอาร์เจนไตน์ด้วยซ้ำ แต่พวกเขาก็ต้องการให้ทีมชาติอาร์เจนตินาของเราคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกหนนี้ให้ได้ เพราะว่าอยากเห็นผมไปอยู่ในจุดนั้น ผมตื้นตันใจจริงๆ มันเป็นอะไรที่ยากในการสื่อสารออกมา มันบอกไม่ถูกเลยกับความรู้สึกที่ผมได้รับ หลายคนที่ผมรู้จัก รวมทั้งในโลกโซเชียลต่างก็เอาใจช่วยพวกเรา ผมรู้สึกอยากขอบคุณจากใจแทนความรู้สึกของพวกเราทุกคนในทีมสำหรับความรักแรงผลักดันสนับสนุนที่เราได้รับ และกำลังหลั่งไหลเข้ามา แม้แต่ขณะที่ผมกำลังให้สัมภาษณ์อยู่ก็ตาม ฟุตบอลโลกครั้งนี้มาเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับผม อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้พยายามอีกครั้ง และคว้าเป้าหมายที่ใฝ่ฝันให้จงได้ ทั้งนี้ลีโอเนลเมสซี่และทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาจะลงประเดิมสนามนัดแรกในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โดยการปะทะกับทีมเศรษฐีน้ำมันซาอุดิอาระเบีย ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย